โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอ่ะก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะผมผมก็จะมาแจกห้า Resource Pack สำหรับสายเอาชีวิตรอดนะผมก็สำหรับ Resource Pack แรกนะผมก็จะเป็น Resource Pack เอ่อที่จะบอกในส่วนของสูตรปรุงยานะผมว่าเราจะปรุงยายังไงให้เก่งขึ้นนะผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะเออนี่นะแล้วจะสังเกตนะเออมันจะมีในส่วนของเครื่องปรุงยาแล้วก็สมุดหนังสือนะผมให้คลิกเข้าไปเลยนะผมนี่ครับ มันจะมีบอกหมดเลยนะผมว่าเราสามารถปรุงยาอะไรได้บ้างนะผมก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้สักน้ำยาหนึ่งก็ได้นะผมนี่นะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำยา speed ก็แล้วกันนะผมนี่เติมน้ำเข้าไปแล้วก็เติมในส่วนของ blaze powder ที่อยู่บนซ้ายบนนะผมนี่แล้วก็ตามด้วย Nether wart นะผมนี่นะมันจะทำปฏิกิริยากลายเป็นเจ้าตัวน้ำยา Awake Wart นะผมก็นะผมแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของน้ำตาลในการทำนะผมนี่นะโอเคนี่ผมเราก็ได้น้ำยา speed มาแล้วนะผมแต่ถ้าใครยังไม่พอใจนะผมเราสามารถเพิ่มเติมได้ด้วยนะผมโดยการใช้ glowstone นะผมมันจะเพิ่มในส่วนของ speed สองนะผมถ้าเป็น redstone เนี่ยจะใช้เวลาเรากินแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม buff ให้นานขึ้นนะผมอะไรประมาณนี้นะผมอย่างต่อมาก็จะเป็น Client Resource Pack นะผมหรือว่ามันจะเป็น Resource Pack เสริมช่วยในการเล่นอะไรประมาณนี้ผมอ่าขั้นตอนก็คือกดหยุดไปที่เกม Minecraft ผมนี่นะนี่อ่าสังเกตนะผมตรงขวาเอ้ยตรงซ้ายบนนะขออภัยตรงซ้ายบนเนี่ยเราก็จะเห็นปุ่มนะผมก็ให้คลิกไปเลยนะผมนี่มันจะเป็นแบบหน้า ยู ไอ ต่างๆนะเราสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะต่อมาก็จะเป็น Status เอช ยู ดี อะไรประมาณนี้ผมเวลาเราขยับแล้วเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยนะเออค่าสังเกตตรงที่ขวาล่างสุดเลยนะนี่ถ้าผมนั่งย่อเนี่ยมันก็จะนั่งย่อนะมันก็จะบอกว่า sneaking อะไรประมาณนี้ผมอ่ะขยับตัวก็จะ moving jumping อะไรประมาณนี้ผมนี่แล้วก็สีของหน้าจอนะผมเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะผมนี่นะโอ้โหจะสุดไปไหนอ่ะไม่รู้นะว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นแบบผมไหมนะแต่นี่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเออนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับเจ้าตัว Resource Pack ต่อมาก็จะเป็น Resource Pack ที่จะเปลี่ยน ยู ไอ ตัวเกม Minecraft เลยนะนี่นะโอ้โหนี่ข้างนอก ยู ไอ นะผมดูดิดูการตั้งค่าต่างๆนานาดิอืมันจะทำให้เกมนี้แบบอื smooth ขนาดไหนอะดูดิอืนี่แค่นอกเกมนะผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วนี่ก็คือเวลาหน้าตาเราเข้าเกมมาแล้วนะผมนี่นะสังเกตนะผมนี่ ยู ไอ จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะแล้วก็ยังไม่พอนะมันจะมีในส่วนของวิธีการแบบ craft ให้ยังไงให้ไวขึ้นนะผมปกติเราจะ craft มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะผมอ่ะแต่มาสังเกตที่ตรงนี้ผมให้กดไปที่เอ่อตัวลูกศรนะผมนี่นะกดแค่ครั้งเดียวนะ เออ นี่คือแบบ craft มาให้หมดเลยทีเดียวแบบไม่ต้องคลิกค้างเลยนะเออและเรายังสามารถดู ยู ไอ ของแต่ละไอเทมได้ด้วยนะนี่นะก็จะเป็นบล็อกไม้นะผมว่ามันจะบอกเหมือน ยู ไอ อันที่แล้วเลยนะนี่เก็บของก็เหมือนกันนะผมสามารถกดได้ทีละอันหรือจะกดเราสามารถกดได้ทั้งหมดเลยนะอืมจะมีประโยชน์อะไรขนาดนี้แล้วไฮไลท์สำคัญก็คือการถ่ายรูปของ resource pack นี้แหละครับผมนี่นะนี่กดมาที่หยุดนะผมแล้วเราจะเห็นรูปกล้องนะผมก็ให้คลิกไปเลยนะผมนี่เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะเออนี่ โอ้โหพิมพ์อะไรก็ได้ด้วยโอ้โหเกินไปโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ผมอันดับที่สี่ก็คือ Resource Pack ที่จะบอกอนาคตล่วงหน้าของ Villager นะผมนี่กด trade เข้าไปนะตั้งแต่เลเวลสองถึงเลเวลห้าเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะผมว่าเราสามารถแลกอะไรกับมันได้ด้วยนะเออนี่นี่นี่นะค่าปกติค่าคนเราไม่ลงนะมันจะมันจะเบอร์เบอร์นะผมมันจะไม่บอกนะผมว่าอะไรคืออะไรนะผมนี่นะนี่เลเวลสองปลดล็อกแล้วนะผมนี่นะแล้วจะสามารถแลกได้ทันทีเลยนะแบบไม่ต้องไปนั่งดูให้เสียเวลาเลยนะว่าเฮ้ยมันจะคืออะไรวะข้างล่างเนี่ยมันจะคืออะไรอะไรประมาณนี้ผมโอเคฮะก็ไปดูอันสุดท้ายเลยนะอันสุดท้ายนี่จำเป็นมากเลยและอย่างสุดท้ายก็คือมุมมองของตัว player นั่นเองนะผมหรือผู้เล่นนั่นเองแหละสำหรับใครที่อยากจะได้ เอฟ ห้า ในเกม Minecraft นะผมนี่นะเวลาเล่นเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้นะผมนี่แบบนี้นะผมกดครั้งเดียวคือแบบเปลี่ยนให้เลยนะไม่ต้องไปตั้งค่าของตัวเกมเลยนะเพียงแค่ใช้แอปเดียวเท่านั้นนะเออนี่นี่ผมจะแสดงโชว์ตัวอย่างให้ดูก่อนนะผมนี่ เอฟ สอง เอฟ สาม นี่ผมนี่เออคือแบบมันจะเปลี่ยนแบบโดยการกดปุ่มเพิ่มเสียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะผมนี่โอเคถ้าใครอยากจะรู้วิธีการลงเนี่ยช่วยกันกดไลค์ก่อนนะผมแล้วก็ไปดูวิธีการลงกันเลยสำหรับวิธีการลงเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปติดตั้งตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Key Mapper นะผมนี่นะก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะให้โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดเลยนะผมกดอนุญาตแจ้งเตือนนะผมก็หัวข้อข้างบนนะผมกดคำว่า Fix นะผมกดไปแล้วก็กด Enable ไปนะผมแล้วก็เลือกเข้ามาข้างล่างกด Key Mapper นะผมใช้ Key Mapper เลื่อนลงมากดอนุญาตนะผมกลับไปนะผมกลับไปแล้วก็อันที่สองนะผมกด Fix นะผมแล้วก็ Fix Priority นะผมอ่าปุ๊บกดอนุญาตไปนะผมปุ๊บในส่วนของ Action นะผมอันอันข้างล่างนะผมกด Fix ไปกดแป้นพิมพ์นะผมไงจะเป็นโลโก้ของมันนะกดเข้าไปกดอนุญาตกดตกลงนะผมกดไปที่ Action เหมือนเดิมนะผมกด Fix นะผมย้ำนะกด Fix นี่แล้วหลังจากนั้นก็กดไปที่ตัว Volume นะผมนี่ Volume เสียงนะผมกดโอเคไปแล้วก็ไปกดอนุญาตในส่วนของ Key Mapper นะผมนี่ห้ามรบกวนนะผมโอเคกดเสร็จแล้วนะผมก็ให้กดมาที่รูปบวกตรงกลางเลยนะนี่ Action นะผมให้เลื่อนมาตรงด้านขวานะผมนี่กด Action กด Key Code นะผมแล้วก็เลื่อนลงมานะผมจะเจอกับคำว่า เอฟ ห้า นะผมนี่ผมเจอแล้วผมกดเข้าไปเลื่อนซ้ายมาจะเห็นคำว่า Record Checker นะผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้นะผมส่วนตัวจะเลือกเพิ่มเสียงละกันก็ก่อนที่จะกดนะผมก็กดไปที่ Record Checker ก่อนนะผมมันจะนับถอยหลังนะแล้วก็กดนะนี่ได้แล้วผมอ่ะหลังจากนั้นก็ทำการเซฟได้เลยนะนี่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไป